สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พี่กบมาที่แปลงเฮโรดเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้ที่16ใช่ไหม
16ครับ
16 เดือนกุมภาปี65นะฮะก็มาอยู่แปลงนะต้นนี้คือต้นแรกที่พี่กบลงคลิปทุกครั้งเลยแต่ว่าต้นนี้นะดูสภาพโดยรวมเพื่อนๆครับ นะ ก็จะเห็นนะว่าลูกเนี่ยเท่าไข่นกกระทาแล้วครับ ดูฮะกิ่งต่างๆนะครับเนี่ยฮะตรงนี้นะครับ นะเห็นไหม จะค่อนข้างชัดมากๆเลยโตเท่าไข่นกกระทาแล้วโตกว่าแล้วด้วยนะฮะใกล้ๆกับเท่าไข่ไก่แล้วครับ นะครับ เดี๋ยวคนในส่วนที่นะตรงนี้เพื่อนๆครับช่วงล่างเนี่ยมันจะไม่อยู่นะฮะก็จะมีอยู่บางพวงนะครับแต่ไม่เป็นพวงนะอยู่เป็น ประมาณเป็น ก้านแบบนี้ครับเพื่อนครับ อันนี้เหมือนกันตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็มีอยู่ลูกหนึ่งนะเป็นก้านแต่ไม่ซีเรียสนะเพราะว่าส่วนใหญ่อะข้างบนนะเขา เหนียวแน่น <laughs> ผมใช้คำว่าเหนียวแน่นนะครับใช้คำว่าเหนียวแน่นนะภาษาพี่กบนะ ก็อยู่ เยอะมากๆเลยนะฮะลูกก็ถือว่ายังอยู่ในจำนวนที่พอใจเนาะผมมองดูแล้วสวยงามมากๆเลยตอนนี้แปลงนี้นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะดูถัดไปนะฮะ คืออยากจะบอกว่านะ ตั้งแต่เห็นดอกนะของแปลงนี้มานะครับนับได้ประมาณ85วันนะฮะตั้งแต่เห็นดอกมาเลยนะนับได้ประมาณ85วัน 85วันก็จะมีบางรุ่นนะครับที่ดอกออกก่อนหน้านั้นนิดหนึ่งนะประมาณสัก 10% ประมาณสัก 10% นะครับก็นี่คือต้นที่ออกก่อนนะครับ 10% ที่ว่านี้ก็คืออย่างต้นนี้คือต้นที่2นะลูกนะครับเท่าไข่ไก่แล้ว เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ เนี่ยค่อยๆใจเย็นๆนะฮะผมให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้นะครับคือมาก่อนเพื่อนนะครับประมาณ 5-10% นะครับก็มีบางต้นนะมีบางต้นเนี่ยจะอยู่ในไซส์นี้ครับแต่ไปดูนะฮะ85 วันของ เขาเรียกว่าจำนวน 90% แปลงนี้ฮะ 90% นะส่วนใหญ่จะอยู่ในรุ่นนี้ครับเพื่อนๆครับ มาดูฮะอยู่ในรุ่นนี้ครับ ตอนนี้นะฮะหางแย้เริ่มไหม้นะฮะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับเห็นไหม รุ่นนี้คือประมาณ 90% ของแปลงนี้ครับ อยู่ในรุ่นนี้ซึ่งน่าจะเป็นรุ่นที่ส่วนใหญ่นะฮะในภาคตะวันออกจะอยู่ในส่วนใหญ่นะจะเป็นรุ่นนี้เยอะนะฮะเพราะนั้น รุ่นนี้ก็จะไปออกนะฮะไปเก็บตอนช่วงที่พร้อมๆกันนะฮะ เหตุผลเนี่ยว่า ทำไมครับเพราะว่ามันล่านะฮะมันค่อนข้างจะปีนี้นะ ฝนตก ชุกมากๆนะครับตกบ่อยมากๆเลยนะเพื่อนๆครับ นี่ฮะ นี่นะครับ แล้วบางต้นนะครับเพื่อนๆครับ ก็ยังมีดอกบานอยู่นะยังมีดอกบานอยู่นะครับแต่น้อยมากนะฮะดอกที่ยังบานอยู่อ่ะ ประมาณแค่นะ 1% เท่านั้นเองแต่ส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นนะไซส์นี้เลยครับหางแย้นะประมาณนี้นะครับ เนี่ยลูกเนี่ยประมาณนี้เลยเพื่อนๆครับเนี่ย ถ้าแตะก็มีเนี่ยแบบนี้นะเพื่อนๆครับ เนี่ยเพื่อนๆดูตรงนี้เลยนะครับนี่คือจำนวนหรือส่วนใหญ่ของแปลงนี้ครับเพื่อนๆ แต่ที่พูดถึงนะว่าส่วนใหญ่แต่ผมเห็นลูกเท่าไข่ไก่เนี่ยเยอะมากเลยเพื่อนๆครับ เนี่ย แปลงนี้มี2รุ่นนะครับนี่รุ่นนี้เยอะนะฮะถือว่าพอเดินชมหลายๆต้นแล้วเราจะเห็นนะครับมี ทั่วไปนะมองเห็นทั่วไปเลยว่าไซส์ เท่าไข่ไก่นะครับลูกเท่าไข่ไก่นะครับ ส่วน ในเรื่องของถามว่าร่วงไหมนะครับเพื่อนๆดูใกล้ๆนะฮะตัวที่เป็นหางแย้นะครับผมดูแล้วครับก็ เนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะเพื่อนๆครับเห็นไหม เนี่ยตามนี้เลยนะครับเนี่ยตามนี้เลยครับ ไซส์นี่ก็เนี่ยส่วนเนี้ยใกล้ๆใกล้ๆกันเราจะเห็นนะฮะลูกเท่าไข่ไก่ อยู่ตรงนี้อยู่ในกิ่งเดียวกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับแต่ว่าจะเห็นทุกต้นเลยนะฮะก็จะมี ลักษณะคล้ายกันนะเพื่อนๆครับอยู่ในไซส์เดียวกันโทนเดียวกันนะฮะนั่นแหละ นะครับ เห็นไหม มีหลายช่อมากเลยครับ ครับ พี่กบมองว่านะแปลงของเฮโรดเนี่ยทั้งที่เจอวิกฤตเหมือนกันนะครับภาคตะวันออกวิกฤตก็คือเรื่องของฝนนะครับเรื่องของอากาศที่เป็นแบบนี้ฮะมีมาทุกวันเมื่อวานก็ฝนก็มาด้วยนะเมื่อวานนะครับแต่ว่าเนาะเราก็ยังเห็นเลยว่า เขาก็เอาอยู่นะครับเนี่ยแตะเบาๆเนี่ยก็มีร่วงไหนที่เขาสลัดร่วงไปก็ไม่เป็นไรครับมันธรรมชาติก็ต้องสลัดบ้างนะเราก็เนี่ยแตะดูแบบนี้ฮะอันนี้คือช่วงล่างๆสุดเนี่ยดูฮะ สูงกว่าโคนแค่ประมาณฟุตเดียวเองนะครับอันนี้ก็ยังอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆครับนี่แตะเบาๆนะครับ ก็เขาก็สลัดอยู่แล้วครับบ้างนะครับธรรมชาตินะครับ แต่ว่ากับ ปัญหานะฮะของฝนตกบ่อยขนาดนี้ความชื้นในแปลงนี้ถือว่าความชื้นมากนะครับความชื้นมากๆจริงๆเลยนะฮะเพราะว่าฝนเนี่ยเราควบคุมไม่ได้อยู่แล้วเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะโอ้โหนี่พวงนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยครับเพื่อนเนี่ยเป็นพวงรุ่นนี้เยอะนะครับ เยอะมากๆเลยครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะโอ้โห นะ เนี่ยเยอะมากๆนะครับ ไซส์ เสมอนะฮะ ทั้งแปลงเลยครับแต่ก็อย่างที่เราเห็นนะเพื่อนๆครับเนี่ยแบบนี้ก็หายไปนะครับก็จะเหลืออยู่นะครับ อยู่เนี่ยตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงโดยรวมนะทั้งต้นเนี่ยก็ถือยังอยู่เยอะมากนะครับ นี่ นะ ต้นนี้ก็ เหมือนกันนะครับ ยังอยู่ใน น่าพอใจนะครับยัง ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะนั้น การดูแลทุเรียนนะเพื่อนๆครับ เทคนิคหรือ แนวทางนะครับที่คุณโรจน์ทำมานะฮะ ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถามว่าเพื่อนๆดูแล้วก็พิจารณานะครับเอาไปดูประยุกต์ใช้นะครับว่าแบบนี้แนวทางนี้มันได้ผลแบบนี้นะครับเนี่ย เพื่อนๆมั่นใจแค่ไหนอย่างไรนะครับ ถ้ามั่นใจก็นะลองประยุกต์ปรับใช้นะเป็นแนวทางของเพื่อนๆเองนะครับให้เกิดนะผลลัพธ์ดีที่สุดนะครับวันนี้การทำ อะไรก็ตามเพื่อนๆโดยเฉพาะเรื่องทุเรียนเนี่ยนะครับ เราจะต้องหวังเป้าหมายนั่นคือผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ที่ดีใช่ไหมครับถึงแม้ว่าจะมีวิกฤตมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยผลลัพธ์ที่เราต้องการนั่นคือเราต้องได้ทุเรียนขายใช่ไหมเพื่อนๆครับไม่ใช่ว่านะครับเราจ่ายค่าใช้จ่ายนะฮะลงทุนลงแรงไปสุดท้ายผลลัพธ์อยู่ตรงไหนไม่รู้ และที่สำคัญนะฮะคือต้นทุนมากกว่าสิ่งที่เราจะได้เป็นไงฮะมันก็จะขาดทุนนะครับมันไม่ได้กำไร เพราะฉะนั้นทุเรียนมันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่อัตราที่เราจะได้เมื่อแลกกับต้นทุนที่เราแลกไปครับ มันก็ไม่ควรจะมากเกินไปใช่ไหมเพื่อนถ้ามากเกินไปเนี่ยมันก็นะครับ เราอาจจะมีผลกำไรน้อยลงนะฮะอันนี้คือสิ่งที่พี่กบและก็ เพื่อนๆแล้วก็เฮโรดนะฮะต่างก็นะครับเป็นแนวทางไว้นะฮะเผื่อที่จะเป็นประโยชน์นะครับท่านเอาไปปรับใช้นะครับในเรื่องของการปลูกทุเรียนการปรับประยุกต์ใช้ให้เพื่อนๆได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับพอใจนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าวิธีนี้ดีที่สุดนะฮะก็จะมีนะวิธีการแนวทางต่างๆอีกมากมายเลยเพื่อนๆลองนะพิจารณาประยุกต์ใช้นะครับแนวทางต่างๆถ้าส่วนของฮีโร่สามารถดูย้อนหลังนะรีเพย์ย้อนหลังไปนะฮะ ติดตามกันแล้วในการทำคลิปต่อๆไปข้างหน้าเป็นอย่างไรด้วย เพื่อนๆลองนะติดตามดูนะครับ แล้วไปปรับไปประยุกต์ไปปรับใช้เป็นแนวทางของตัวท่านเอง แล้วผมคิดว่ามีผู้รู้มีคนเก่งๆมากมายที่ทำคลิปไว้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองก็เอาตัวเองไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมเนาะ จะได้เกิดประโยชน์กับตัวท่านเองมากสูงสุดนะครับ ขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้นะขอแบ่งปันไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ